ฉันขอบคุณ สำหรับร่างกาย ที่แข็งแรงของฉัน ฉันหายใจเข้าลึกๆและเต็มปอด รับ เอาลมหายใจแห่งชีวิตเข้าไป และฉัน ก็ได้รับการหล่อเลี้ยง ฉันมองเข้าไป ภายใน และเชื่อมต่อกับส่วนหนึ่งของฉัน ประตูหัวใจของฉัน เปิดเข้าสู่ภายใน ฉันก้าวเดินจากการให้อภัย ไปสู่ความรัก รัก ที่ฉันได้เรียนรู้ ได้รับฟังความรู้สึกของตัวเอง และอ่อนโยนกับตัวเอง ฉัน ก้าวผ่านการให้อภัย ไปสู่ความเข้าใจ ทุกๆวัน คือโอกาสใหม่ๆ เมื่อฉันเปลี่ยนความคิด โลกรอบตัวฉันก็เปลี่ยนไป ฉันรู้ว่ารูปแบบชีวิตในแง่ลบเดิมๆควบคุมฉันไม่ได้อีกต่อไป ฉันปล่อยวางมันอย่างง่ายดาย ฉันกำลังให้อภัย รัก อ่อนโยน และเมตตา นอกจากนี้ฉันยังรู้ด้วยว่าชีวิต รักฉัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ความมั่งคั่งทุกชนิดถูกดึงดูดมาหาฉัน จักรวาล มองเห็นฉันเสมอ จักรวาล มองเห็นคุณค่าในตัวฉัน วันนี้ ขณะนี้ ปัจจุบันนี้ของฉัน ฉันคิดการใหญ่ และอนุญาตให้ตัวเอง ยอมรับสิ่งที่ดีกว่าเดิมที่ชีวิตมอบให้ ไม่ว่าฉันจะไปทำงานที่ไหน ฉันได้รับการชื่นชมมากมาย และได้ค่าตอบแทนที่ดีเสมอมา ฉัน เปิดกว้าง และพร้อมรับสิ่งดีๆ ตลอดจนความอุดมล้นเหลือทั้งหลายในจักรวาลนี้ ขอบคุณนะชีวิต ฉันกำลังรู้สึกเบิกบานใจและมีชีวิตชีวา ในขณะที่ฉันกำลังลงจากเครื่องบินในต่างประเทศ พร้อมกับสมาชิก ครอบครัว เพื่อนฝูง และบุคคลรอบข้างที่ชื่นชมในตัวฉัน ฉันกำลังตื่นเต้นในขณะที่มองเงินทองไหลเข้าสู่บัญชีของฉัน ตลอดเวลา หนึ่งหมื่น บาท สองหมื่น บาท สามหมื่น บาท แปดหมื่น บาท หลั่งไหลเข้ามาสู่บัญชีของฉัน สำหรับตัวของฉัน ฉันมั่นใจ และเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น ฉันเห็นเงินหนึ่งแสนบาท สองแสนบาท สามแสนบาท เจ็ดแสนบาท ในสมุดบัญชีที่มีชื่อของฉันอยู่บนนั้น ฉันกำลังเฝ้าดู อย่างมีความสุข ในขณะที่ครอบครัวของฉันหัวเราะและหยอกล้อกันท่ามกลางหิมะที่หนาวเย็น ตอนนี้ ฉันสมควรได้รับความรัก ความโรแมนติก และความสุข รวมถึงสิ่งดีๆทุกอย่างที่ชีวิตเสนอให้กับฉัน ฉันเป็นอำนาจเพียงหนึ่งเดียวในโลกของตัวเอง และฉัน สร้างชีวิตที่สงบ เปี่ยมไปด้วยความรัก มีความสุข และถูกเติมเต็ม ฉันอนุญาตให้ตัวเอง ได้รับเงินทองที่หลั่งไหลเข้ามามากขึ้น ฉันพัฒนาตัวเองให้พร้อม ที่จะรับเงินหนึ่งล้านบาท สองล้านบาท สามล้านบาท และฉันก็ไม่ลืมที่จะแบ่งปันความรัก ความมั่งคั่ง ความอุดมล้นเหลือให้กับบุคคลอื่นๆอีก ฉัน ไม่ลืมการมอบความรักให้กับคนรัก และครอบครัวของฉัน ฉันมีความคู่ควรอย่างยิ่ง ทั้งความคิด คำพูด และการกระทำ ทัศนคติ การมองโลก การปฏิบัติตัว การมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเงิน ฉันคู่ควร เหมาะสม กับเงิน สิบล้านบาท ตัวเลขนี้ ชัดเจนเหลือเกิน ฉันพร้อมแล้ว กับเงินสิบล้านบาท อยู่บนสมุดบัญชีของฉัน ฉันเห็นตัวเลข หนึ่ง ศูนย์ คอมมา ศูนย์ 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 คอมมา ศูนย์ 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 จุดศูนย์ ศูนย์ บนสมุดบัญชีของฉัน ฉันรู้สึกถึงกลิ่นธนาคาร ที่เจ้าหน้าที่ธนาคารหยิบปึกเงินใส่กระเป๋า มาให้กับฉัน ตอนนี้ เวลานี้ ปัจจุบันนี้ เงินสิบล้านบาท ได้อยู่ตรงหน้าฉัน ฉันมีความคู่ควรอย่างยิ่ง ทั้งความคิด คำพูด และการกระทำ ทัศนคติ การมองโลก การปฏิบัติตัว การมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเงิน เมื่อฉันเปลี่ยนความคิด โลกรอบตัวของฉัน ก็เปลี่ยนไป ฉันรู้ว่ารูปแบบชีวิตในแง่ลบเดิมๆ ควบคุมฉันไม่ได้อีกต่อไป ฉันปล่อยวางมันอย่างง่ายดาย ฉันกำลังให้อภัย ให้ความรัก ความอ่อนโยน และเมตตา นำพาฉันไปพบเจอสิ่งดีๆ นอกจากนี้ ฉันยังรู้ด้วยว่าชีวิต รักฉัน ฉันอนุญาตให้ตนเอง ยอมรับสิ่งที่ดีกว่าเดิม ที่ชีวิต พร้อมมอบให้กับฉัน ยินดีกับความสำเร็จ ของทุกๆท่านนะครับ มโนมันนี่พอดแคสต์ สวัสดีครับ